สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเราย้อนไปดูผลงานของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับลงเตะเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดที่สองและก็ติดตามกีฬาอื่นๆด้วยครับ ฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่มดีนัดที่สองเริ่มเกมแค่สามสิบหกวินาทีเจ้าถิ่นเติร์กเมนิสถานได้ประตูนำก่อนก่อนที่สุภชัยใจเด็ดจะมงตีเสมอนาทีที่สามสิบห้าแต่หลังจากนั้นสองนาทีเติร์กเมนิสถานขึ้นนำอีกครั้งสองต่อหนึ่งและครึ่งหลังเจ้าถิ่นมาได้ลูกที่สามจบเกมเติร์กเมนิสถานเอาชนะไทยไปสามต่อหนึ่งส่วนผลอีกคู่ศรีลังกาก็เอาชนะไต้หวันสามต่อหนึ่งทำให้ทีมชาติไทยมีสามคะแนนเท่าเดิมอยู่อันดับสอง Head to Head ดีกว่าศรีลังกาส่วนเติร์กเมนิสถานรั้งจ่าฝูงมีหกคะแนนเต็ม โดยนัดที่สามของเอเชียนคัพรอบคัดเลือกไทยจะพบกับไต้หวันวันที่เก้าตุลาคมแต่ก่อนหน้านั้นจะมีฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ห้าสิบเอ็ดในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายน
ถึงแล้วครับอัลคาสดวลกับอัตพลกระชากเข้ามาแล้วยิงเรียบร้อยครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์เลย
ส่วนทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินยี่สิบสามปีอุ่นเครื่องที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมเมื่อวานนี้ แพ้ให้กับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หนึ่งต่อสอง
เปลี่ยนจุดนิดนึงกดด้วยซ้ายเอ้าบอลนี่น่าจะชัดสุดโอ้โห
ยศกรบูรพายิงจุดโทษทำประตูให้ไทย สำหรับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม อุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์แพ้รวดห้านัด
ดวลกับทาวิด ยิงตีเสมอได้แล้วครับ
ภายใต้การคุมทีมของทากายุกินิชิกายะ ก่อนลงสนามทำศึกชิงแชมป์อาเซียน
จะเป็นอาเมดยิงเอาเป็นประตูจนได้ครับอาเมดแต่ว่าคนสังหารเนี่ยคือ
สิบห้าถึงยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย
ดารีฟาฮัดครับ
ส่วนที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเมื่อวานนี้มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเปิดตัวสามพันธมิตรโดยมีคุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ประธานเจ้าที่บริหาร เอ ไอ เอส คุณสารัตน์รัตนาวดีประธานเจ้าที่บริหารกัฟและคุณโสรัตน์อัศวประภาประธานเจ้าที่บริหารแจ๊ส ร่วมแถลงลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกแต่เพียงผู้เดียวเป็นระยะเวลาสี่ฤดูกาลจนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบแปดถึงสองพันยี่สิบเก้า ซึ่งสมาชิกของ เอ ไอ เอส Play รับชมฟรีเช่นเดียวกับที่ช่องโมโน ถือเป็นครั้งแรกครับที่มีการถ่ายทอดสดครบทุกลีกในประเทศ ได้แก่ไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองไทยลีกสาม เอฟ เอ คัพลีกคัพลีกเยาวชน ยู ยี่สิบเอ็ด และฟุตบอลหญิงลีกหนึ่งและลีกสอง
ลีกสามดีใจกันมากนะคะ เพราะว่าจะได้ดูดูถ่ายทอดสดด้วย ซึ่งมันจะลดแรงเสียดทานในเรื่องผู้ตัดสินที่เราได้ยินเสมอว่าลีกสามเป็นลีกไกลปืนเที่ยง ก็วันนี้เนี่ยแป้งเชื่อว่าการถ่ายทอดของ เอ เอส และจัสมินเนี่ย จะช่วย ลดความอึดอัดแล้วก็การเข้าไม่ถึงนะคะของ ผู้ชมทุกจังหวัด
สำหรับค่าลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยลีกอยู่ที่ปีละ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท รวมกับค่าถ่ายทอดสดอีกปีละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทระยะสัญญาทั้งหมด สี่ ฤดูกาลคิดเป็นมูลค่า สองพัน ล้านบาทและมีสัญญาที่สามารถขยายเพิ่มได้อีก สอง ปีในอนาคต ทิ้งท้ายไปดูคู่แข่งในอาเซียนของไทยครับอินโดนีเซียลงเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สามนัดสุดท้ายของกลุ่ม ซี แพ้ให้กับเจ้าถิ่นญี่ปุ่นที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายแน่นอนแล้วถึง ศูนย์ต่อหก แต่อินโดนีเซียก็การันตีจบอันดับสี่ของกลุ่มยังได้ลุ้นต่อในรอบคัดเลือกรอบที่สี่ซึ่งจะแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มละสามทีมทีมแชมป์จากสองกลุ่มจะได้ตั๋วไปฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบสุดท้ายทันทีครับ สำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดที่สามของกลุ่ม ดี นะครับเราจะกลับมาเล่นที่บ้านเจอกับไต้หวันวันที่เก้าตุลาคมนี้นะครับก็ยังมีเวลาเตรียมทีมนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาว่ากันต่อกับเปิดเกมส์กับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธานลาไปก่อนสวัสดีครับ